28
ครับ พี่น้องเข้ามาตามลาวพัฒนาของปู่40วันศุกร์ที่28
วันศุกร์ รูด3กับ4 39 30 31 49 40 41 28 เดือน 10
ลาวพัฒนาปู่40ครับ
วิ่งรูด
3กับ4
มีฟันพร้อมเนี่ย ฟัน
วันที่4
ที่สี่
รูด4
มันจะมี
3 9
ออกดีเสียเหลือเกินตัวอังสี เขาเน้นกัน เน้นตัวนี้
เน้นที่0ตัวเดียว
นะ
39กันไว้ บนล่างนี่แหละครับปู่
ออกตัวกลับก็ได้
จบอย่าลืมกลับไปนำนะครับ
แมน ออกตัวกลับก็ได้
ลาวพัฒนาของวันที่28ของวันนี้ครับวันนี้ ก็ต้องไทยละหลายก็ต้องไทยดู ที่เล่นกันเล่นตัว ผู้เล่น
อ๋อแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
บนล่างเนาะครับเนาะ บนล่าง
บนล่าง
วิ่งรูด3กับ4เน้น ฟันที่4
อาทิตย์นี้มีแต่3กับ4เท่านั้นเป็นพระเอก
อ๋อครับอาทิตย์นี้มันจะ3กับ4ดีครับ
อย่าลืมตัวกลับด้วย
39 30 31 49 40 41ตัวเน้นตัววงกลมมัน39 40นะพี่น้องเด้อ
<laughs>
ตัวใดครับ ตัวใดตัวส้นกันครับ ส้น4114 ที่1กับ2
1441
1 4 1 1 4ส้น
จะทายของเพิ่นก็
ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ลาวพัฒนาปู่ 40
เอา ของเซียนอุดรมาเทียบส้น
เอามาเทียบส้นเลยครับบ่เป็นหยังครับ
มาเทียบส้นบ่เป็นหยังเทียบตัวชนได้
เอามาเทียบส้นเลยครับ
ผู้ครับบ่ได้เทียบรัศมีเลยครับเด้อ
บ่
ใส่
ครับ
แม่น
เลย
ขอชนกันนะครับ
ว่าเป็นหยังครับ
เอาตัวชนเอาตัว
ชนกันตัวไหน
นั่น
ครับเอาตัวส้นกันครับเอามาใส่กัน
ชน ตัวชน
ของพ่อคือบ่แจ้ง
มือกดเนี่ย
เอาตัวกลับก็ได้
ของ
เลขคันนี้
ลาวพัฒนาของพ่อเซียนอุดร วิ่งลูด1กับ2ก็มี18 24 14 55 58 84ส่วนเลข3ตัวก็118 718 518พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
ชนทีหนึ่ง
ตัวไป
อันนี้น้อยก็ออกเลย
ครับโอ้เดี๋ยว
ชนทีหนึ่ง
เอาก่อน
น้อยประจำวันก็ออก
โอ้ย
ไป
เอามาตัวนั้น
สามารถไปน้อยได้
สามารถน้อย
โอ้ไปน้อยได้เลยครับ
ชนทีหนึ่งเอามาชนเทียบตัวชนหน่อย เทียบตัวชน
โอ้น้อยได้ที่ครับ
เฮ้ยเห็นมองว่าเมื่อใดมันออกน้อยเด้ 3993
ของพ่อใหญ่เซียนอุดรคือบ่แจ้งบัดนี้
3993ออก
บ่
ครับ
3 น้อย
แจ้งบ่ค่อยแจ้ง
ครับ
ว่ะ
บ่เร่งสี
04
บ่เร่งสีบ่ครับ
40นั่น
เร่
ออก4น้อยมันนั่น
งความสว่าง
มือเขาปล่อยอ่ะ
เนี่ยเอ
โอ้ย้
ย
สุดแล้ว
นั่นเนี่ยแหม
บัดนี้แจ้งอยู่ครับบัดนี้
แจ้งอันนี้ เอาแคปเอาอันนี้นี่ของเซียนอุดรของเพิ่นเนาะ
แจ้งอยู่ ครับ
แจ้งก็เห็นอยู่
ตรงกันกับปู่ 40
เสียนอุดรปะทะกับปู40
นะครับ
เป็นแนวทางเลย
ตัวชนเนาะดูตัวชนที่สี่
ครับ
ตัวชนที่สี่
อันนี้ฟันที่สี่
4114 หนึ่งชน หนึ่งชน
4114ที่
4114
มี
อยู่นี่ก็
เป็นไปได้
18 ชนที่เลขหนึ่งเด่นหนึ่ง
น้อยผมเขา
1441
แม่น
ก็แค่เขาลูดเขาน้อย
55 58 84 118 718 518ห่วย
ที่ผมมา
คือมักตัวเดียวกันข่อยคือมัก6
ตัวใดครับ
681 682เนาะ มีอยู่2 1กับ2
อันนี้ล่าฮอตซีน้อยหมดแล้วเนี่ย
เทียบต้น นี่ล่าได้ฮอด
โอ้โอ้ละโอ้ลาได้ฮอดโอ้เอา
4 น้อย
ตัวนี้
สามน้อยกับพ่อครับเอาสามน้อยก็ได้
ตัวนี้ตัว
แต่ว่า
ล่าซีน้อยพร้อม
นี้ ตัวนี้ทั้งนอยทั้งลาว
แม่น
ครับ
งวดก่อน
ถ้าจะเอาสี่นอยต้องไปนอยเฉพาะกิจด้วย
ล่า งวดก่อนออกฮอด
กาชาด
แม่นสะพจิตก็ออก
เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ น้อยปกติน้อย VIP หาน้อยอยู่
เอาทั้งลาวเอาทั้งห้าน้อยโลด
เข้าซีน้อยบนงวดเมื่อใดหั่น
เอาทั้งลาวทั้งห้าน้อยโลดครับ
ขนาดให้เล่า
เมื่อกี้เข้า4น้อยอันนี้ไปน้อยได้
เดี๋ยวผมจะเอาอัน
น้อยได้
ห้าน้อยให้เบิ่งหมู่บ้าน
โอ้ห้าน้อยหมู่บ้านของพ่อเขาที่ครับ
อ่ะ
อันนี้
ฮานอย เออก็ธรรมดา
เข้า34เลยแมันบ่ มันออกอีหยังหมู่บ้าน
ลืมแล้ว
04
ส่วนมากออกแต่39ล่ะกับ04มื้อนี้ก็สิเข้าอีกอยู่นี่
3904 ก็เด้งเลย
เด้งนะ
เด้งรูด
มันออก 0422เลย ไม่
มื้อนั้นคือสะอ่อนนั่งขีดไปขีดมาลาวแตกสามตัว
<laughs>
ปาด
ให้ชุดเดียวแตกสามตัวน้อยก็ให้ชุดเดียวแตกสามตัว
ปาด
เบิ่งดูนั่งขีดไปขีดมาสิบ่
มื้อนี้ได้แตกสามตัวบ่เล่า
ได้ว่าจะตั้ง
เออลาวนี่แตกสามตัววะ
แตกบ่มื้อนี้สามตัวบ่
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อแนวทางของปู่40เนาะครับเนาะ
ง่ายๆเนาะเอาไปรุ่น
ครับ
ปู่บอกเอาไปรุ่น
นี่ ลาวผมเพิ่มอยู่เด้อลาว
สามสาวน้อยได้เด้อ
เออแม่นอยู่ครับปู่บอกเอาไป
ไปรุ่น
เขาน้อย
สามสาวน้อยเข้านอยทุกวัน
สาวเนาะ
แม่นเข้าน้อยทุกวัน
เข้านอยทุกวันเข้าสี่นอยเลย
ลาว ลาวของผมมีเพิ่มอยู่เด้อลาวของผม
ลาว
มี11 12 22 52 852
บ่ไอ ของปู่40งวดที่แล้วนี่ก็เข้านอย
อืม
งวด 26งวดวันที่26กันเนาะเขาปล่อยมันมา
สามนอย มีแต่39
3993เห็นไหม93 39 39แล้วก็
ออกตั้งสามน้อย
4004แม่นออกซีน้อยบ่
มื้อนี้ล่องไผชอบสาวน้อยก็ล่องเอาไป
เอาไปจัดสาวน้อยได้ครับ
จัดสาวน้อยได้เด้อมี39
แม่น
30 31 49 40 41แล้วก็เล่า
นี่ลาวงวดก่อน
เน้นรูดไปที่
ครับ
4รอง3เอาแคปเอา
สี่ครับ
ให้สี่ตัวเดียว
พี่น้องแคปเอาเด้อ
งวดก่อนน่ะให้สี่ตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่าง
ขอให้ โชคดีมีชัยร่ำรวยเฮงๆรวยๆแคปเอาก็นำแนวทางมาฝากกัน ลาได้ทั้งสาวน้อยกีบทั้งสาวเล่าวแล้วพี่น้องเอาเฮงๆรวยๆ
ครับ
หยิบทั้งสองประเทศเลย
สองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะเอาทั้งสองประเทศเลยก็ได้
สองประเทศเลย
เอาไปรูดห้าน้อยก็ได้เนาะเอาไปเล่นห้าน้อยก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น น้อยได้เขาดี
เออน้อยเขาดีแต่ว่าอันนี้เป็น
<laughs>
มักไม่ญาติกันเล่าออก
แนวทาง อันนี้เป็นแนวทางสาวลาวเนาะครับนี่เนาะ
แม่นแนวทางสาวเล่าแต่ว่าออกน้อย
อืม อืม
เต็มเต็มเลย
ถ่ายเอากัน ถ่ายเอา